เทียนสองสองพันปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพีร์อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สองพันแปดร้อยห้าสิบ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิอาราธนาศีลสารพันได้ไหมมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาตายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มายังพันเต
ปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ปฏิปะ
ปฏิปะ
วัจิกาสาติกานิ
สิกาสาธิกานิ
ปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปฏิปะ
ปฏิปะ
วัจิวัจิกาสาติกานิ
วสิกาสาธิกานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัพปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวา
ขอน้อมถวาย
ซึ่งเทียนพรรษา
ซึ่งเทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้า น้ำฝน
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ไทยธรรม
ไทยธรรม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเธอ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
เอาคนที่มีเทียนมีผ้าเข้ามาเลย ยกถวายเลยถวายพระอาจารย์ข้างหน้าเลยที่อยู่ข้างหน้าเด้อ การไหนก็ได้นะยกมาตรงนี้ก็ได้มาตั้งจิตตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศลโยมเด้อค่อยๆเข้ามาแยก
นะดังนั้นก็เพียงแต่ขออนุโมทนาสาธุการกับคณะท่านทั้งหลายขอให้ดำรงในทางคือทานศีลภาวนานี่แหละ เป็นหนทางที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ทรงวางไว้ ผู้ใดมีกำลังมาก ก็เดินได้มาก ผู้มีกำลังน้อยก็เดินตามน้อยนั่นแหละเพราะว่าเรื่องของบารมีนะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจังวุตาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง